สวัสดีค่ะทุกๆคน และนี่ก็คือช่องของ The New Class คลาสที่จะทำให้ภาษาอังกฤษเป็นเรื่องง่าย การเรียนภาษาอังกฤษนั้น ถ้าเราสามารถสร้างประโยคคำพูดได้ด้วยตัวเราเอง เราก็จะมั่นใจในการพูดนะคะ แล้วก็คนที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถเรียนได้ เพราะว่าปรับพื้นฐานให้ใหม่ทั้งหมดเลย และในการเรียนกับ The New Class นั้น ก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เรียนรู้ได้เร็ว แล้วเราก็ได้ความรู้ไวยากรณ์โดยที่ไม่ต้องท่องจำ สุดท้ายนั้นเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจ และการเรียนของ The New Class ก็จะเรียงลำดับนะคะ จากง่ายไปยากไปเป็น step step หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผู้เรียนก็จะได้ไม่สับสนในวิธีการใช้ เมื่อเราปูพื้นฐานได้ดีแล้ว ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างประโยคได้ด้วยตัวเราเองจริงๆค่ะ ค่ะ และสำหรับในวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการตอบคำถามกันบ้าง สำหรับการตอบคำถามในวันนี้นะคะ ก็จะต่อจากคลิปที่แล้ว เมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ เราเรียนคำถามว่าใช่ไหม จำกันได้หรือเปล่า อย่างเช่น นี่คือเด็กผู้ชายใช่ไหม นี่คือหนังสือใช่ไหม นี่คือปากกาใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราถามว่าใช่ไหมเนี่ย คำตอบก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็คือใช่กับไม่ใช่ นี่แหละค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการตอบใช่กับไม่ใช่ ว่ามีวิธีการตอบกันอย่างไร สร้างประโยคอย่างไรนะคะ เราก็มาเริ่มที่คำศัพท์กันก่อน คำแรก ใช่ หรืออาจจะแปลว่า ครับ หรือค่ะ ก็ได้นะคะ Y E S yes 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 แปลว่า ใช่ หรือครับ ค่ะ คำต่อไปนะคะ ไม่ หรือไม่ใช่ N O no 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 ไม่ หรือไม่ใช่ คำต่อไปนะคะ แปลว่าไม่เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการว่ามันต่างกันตรงไหนนะคะ N O T not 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 ไม่ โอเคไหมคะ ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูประโยคคำถาม และประโยคคำตอบที่เราต้องการตอบว่าใช่ หรือคำว่า yes กันก่อนนะคะ สำหรับประโยคแบบนี้ เราก็เพียงแค่นำคำว่า yes มาวางไว้ด้านหน้าประโยค แล้วเราก็เรียงประโยคไปเหมือนกับภาษาไทยเลยนะคะ ลองมาดูกันค่ะ ประโยคที่หนึ่ง Is this a book? Is this a book? Yes, this is a book. Yes, this is a book. เห็นไหมคะ ประโยคก็จะเหมือนกันเลย ในที่นี้เราถามว่า นี่คือหนังสือใช่ไหม คำตอบก็คือ ใช่ นี่คือหนังสือ เห็นไหมคะ ประโยคที่ตอบ yes ก็เรียงเหมือนกับภาษาไทยทุกตัวเลยนะคะ เพียงแต่ว่าประโยคคำถามในภาษาอังกฤษนั้น ให้เราขึ้นเสียงที่เป็นเสียงสูงทางด้านท้ายคำของคำว่า book คือท้ายประโยคนั่นเองนะคะ แล้วเวลาเราตอบรับด้วยคำว่า yes เสียงของ book ก็จะเป็นเสียงธรรมดา โอเคไหมคะ ลองสังเกตประโยคต่อๆไปนะคะ ว่าเสียงสูงกับเสียงที่ธรรมดา มันจะแตกต่างกันนิดหน่อย โอเคไหมคะ ประโยคต่อไปค่ะ Is this a boy? Is this a boy? Yes, this is a boy. Yes, this is a boy. ต่อไปนะคะ Is this a girl? Is this a girl? Yes, this is a girl. Yes, this is a girl. ออกเสียงตามไปด้วยก็ได้นะคะ ประโยคต่อไปเลยค่ะ Is this a woman? Is this a woman? Yes, this is a woman. Yes, this is a woman. ต่อไปนะคะ Is this a man? Is this a man? Yes, this is a man. Yes, this is a man. ต่อไปค่ะ Is this a pen? Is this a pen? Yes, this is a pen. Yes, this is a pen. ต่อไปเลยค่ะ Is this a pencil? Is this a pencil? Yes, this is a pencil. Yes, this is a pencil.
โอเคค่ะ สำหรับประโยคตอบ yes ก็จบไปแล้ว อย่างที่ได้ยกตัวอย่างมา ก็หวังว่าทุกๆคนคงเข้าใจกันใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาดูประโยคที่เราต้องการตอบว่าไม่ หรือคำว่า no บ้าง มันก็คล้ายกับประโยคตอบ yes คือการนำคำว่า no ไปวางไว้ด้านหน้าประโยค เพียงแต่ว่าข้างในประโยคนั้นมีคำว่าไม่ใช่ด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้คำว่าไม่ใช่เนี่ย เราก็จะเอาคำว่า not นะคะ ไปวางไว้หลัง is นั่นเอง ก็จะกลายเป็น is not นะคะ เพราะฉะนั้น is not ก็แปลว่าไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูรูปประโยคตัวอย่างกันเลยค่ะ ประโยคแรกค่ะ Is this a ruler? Is this a ruler? No, this is not a ruler. No, this is not a ruler. Is this a bird? Is this a bird? No, this is not a bird. No, this is not a bird. Is this a dog? Is this a dog? No, this is not a dog. No, this is not a dog. Is this a pig? Is this a pig? No, this is not a pig. No, this is not a pig. Is this a cat? Is this a cat? No, this is not a cat. No, this is not a cat. Is this a rubber? Is this a rubber? No, this is not a rubber. No, this is not a rubber. Is this a snake? Is this a snake? No, this is not a snake. No, this is not a snake.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกๆคน หวังว่าจะเข้าใจในเรื่องของการตอบคำถามด้วยคำว่า yes และ no ใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเราลองมาทดสอบความเข้าใจกัน โดยจะให้ทุกคนนะคะ แต่งประโยคที่ให้เป็นภาษาอังกฤษ ลองมาทำกันเลย เตรียมปากกาดินสอยางลบให้พร้อมนะคะ โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปกันเลย ข้อแรกค่ะ นี่คือปากกาใช่ไหม นี่คือปากกาใช่ไหม ต่อไปนะคะ ไม่ นี่ไม่ใช่ปากกา ไม่ นี่ไม่ใช่ปากกา ข้อต่อไปเลยค่ะ นี่คือเด็กผู้ชายใช่ไหม นี่คือเด็กผู้ชายใช่ไหม ข้อต่อไปนะคะ ใช่ นี่คือเด็กผู้ชาย ใช่ นี่คือเด็กผู้ชาย ข้อต่อไปนะคะ นี่คือหนังสือ นี่คือหนังสือ ข้อต่อไปค่ะ นี่คืองูใช่ไหม นี่คืองูใช่ไหม ข้อต่อไปนะคะ ไม่ นี่ไม่ใช่งู ไม่ นี่ไม่ใช่งู ข้อต่อไปค่ะ นี่คือหมูใช่ไหม นี่คือหมูใช่ไหม ข้อต่อไปนะคะ ใช่ นี่คือหมู ใช่ นี่คือหมู ข้อต่อไปค่ะ นี่คือแมว นี่คือแมว ข้อต่อไปเลยนะคะ นี่ไม่ใช่สุนัข นี่ไม่ใช่สุนัข โอเค สำหรับแบบฝึกหัด ก็ให้ทุกคนลองทำดูนะคะ ว่าจะทำกันได้ถูกทั้งหมดหรือเปล่า หรือถูกกันกี่ข้อ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อแรก นี่คือปากกาใช่ไหม ภาษาอังกฤษก็ต้องพูดว่า Is this a pen? Is this a pen? ข้อต่อไปนะคะ ไม่ นี่ไม่ใช่ปากกา ก็ต้องพูดว่า No, this is not a pen. No, this is not a pen.
ข้อต่อไป นี่คือเด็กผู้ชายใช่ไหม ก็ต้องพูดว่า Is this a boy? Is this a boy? ข้อต่อไปค่ะ ใช่ นี่คือเด็กผู้ชาย ก็จะต้องพูดว่า Yes, this is a boy. Yes, this is a boy. ข้อต่อไปเลยนะคะ นี่คือหนังสือ This is a book. This is a book. ข้อต่อไปค่ะ นี่คืองูใช่ไหม Is this a snake? Is this a snake? ข้อต่อไปค่ะ ไม่ นี่ไม่ใช่งู No, this is not a snake. No, this is not a snake. ต่อไปนะคะ นี่คือหมูใช่ไหม Is this a pig? Is this a pig? ข้อต่อไปเลยนะคะ ใช่ นี่คือหมู Yes, this is a pig. Yes, this is a pig. ข้อต่อไปนะคะ นี่คือแมว This is a cat. This is a cat. ข้อสุดท้ายค่ะ นี่ไม่ใช่สุนัข This is not a dog. This is not a dog. เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแบบฝึกหัด ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ ได้ทำแบบฝึกหัดกัน เพราะว่าจริงๆแล้วค่ะแบบฝึกหัดมีประโยชน์มากเลย คือแบบฝึกหัดเนี่ยจะช่วยให้เราอะค่ะจำทั้งคำศัพท์ได้จำทั้งการออกเสียงได้ เพราะว่าถ้าเราทำแบบฝึกหัดไปด้วยออกเสียงไปด้วย เราก็จะจำได้ แล้วเวลาเราเขียนใช่ไหมคะ เราก็ได้ในเรื่องของการเขียนด้วย เขียนประโยคได้ถูก เขียนคำได้ถูกนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกๆคนค่ะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ อย่าเบื่อกับแบบฝึกหัดนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆ เห็นบ่อยๆ ดูบ่อยๆ ฟังบ่อยๆ พูดบ่อยๆอะค่ะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก่งนะคะ ทั้งฟังพูดอ่านเขียนเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับใครที่คิดว่าดูคลิปนี้แล้วเข้าใจมีประโยชน์ ก็ช่วยกันแชร์ไปให้เพื่อนๆ ให้คนที่เรารักหรือคนที่เรารู้จักได้ดูกัน แล้วก็ถ้าชอบก็กดติดตามกันได้ใน YouTube นะคะ ใช้ชื่อช่องว่า เรียนภาษาอังกฤษชิวๆกับ The New Class โอเคนะคะสำหรับวันนี้ Bye bye see you next time.